ไปครับ
พี่เขาไปก่อนนะพูดง่าย
ครับ
เดิมทีแล้ววางเกมวางแผนมาไงครับถ้า
ก็ชวนออกอาวุธครับ
ชนอาวุธ
ขยับชวนออกอาวุธเยอะๆเพราะว่าพี่เขาก็อายุเยอะครับ เพราะว่าใช้ร่างกายสู้ครับ
ๆอ่าใช่
เอาร่างกายอัดเอาร่างกายเบียดเลย
ครับ
ไม่คิดเลยว่าเกมจะจบเร็วขนาดนี้
ก็ไม่คิดครับ
ตั้งใจไหมจังหวะที่สับขาเนี่ยเห็นจุดอ่อนตรงไหนครับ
ตั้งใจครับ ก็ที่ขา
ที่ขาเรา
ก็ระหว่างต่อยอยู่ หันไปมุมไหนมุมไหนก็มีแต่บอกให้สับขาเราก็เลยสับ
สับขา
แล้วก็ เริ่มพอเริ่มแยงๆก็เลยย้ำเข้าไป
ยังเข้าไป
อันนี้ถามหน่อยนี่อัดฉีดหรือว่ายังไงเนี่ย
อัดฉีดครับ
โอ้โห
โอ้จริงเหรอเนี่ยใครอัดฉีดเนี่ย
ทั้งสร้อยทั้งเงินสดเลยนะ
เออจะพี่ยิ้มครับให้อัดฉีดครับ
อันนี้ใครอัดฉีดเนี่ย
ทองครับ
ทองสจจอย
ส
สจจอยนี่เท่าไหร่ครับอัดฉีดเท่าไหร่
จจอย
1 บาท
1 บาทโอ้โห1 บาทแล้วก็เงินสด
1 บาท สจจอยเป็น
เงินสดอีก50,000
อีก 50,000โอ้1
สด
50,000
บาทกับ50,000เลยนะชาติอนันต์
ชนะสบายเพราะอาชีพก็สบาย
เสียโอ๊ต 20,000 เนี่ยครับเป็นทั้งหมดเป็น 80,000กับทองบาทหนึ่ง
โค้ดด้วยเงินสด
อ๋อ80,000ทองบาทหนึ่ง
80,000
ประมาณนึง
กี่ไฟต์เลยครับน้องที่ชนะมาวันนี้ รวมวันนี้ด้วย
ก็
ห้า
4-5 ไฟในกรุงก็5 ไฟครับ
5ไฟต์ติดนะ เป็นไงเป้าหมายของเรานี่อยากชิงแชมป์อะไรบ้างไหม
ก็อยากชิงแชมป์ครับแต่ ก็ต้อง อัพตัวเองขึ้นมาอีกเยอะอยู่
ทำฟอร์มไปก่อนนะแล้วน้ำหนักที่เก่งๆของเราล่ะ
ใช่ ก็ไม่รู้อันนี้ปล่อยขึ้นมาครับไฟหน้าก็จะเอา130ครับ
อ๋อ130 ปอนด์
วันนี้132นะ
อืม
132 ปอนด์
เพราะว่าไฟนี้ก็ลดแค่3 โลนิด
ในใจมีไหมอยากเจอกับใครอยากแก้มือใครน้อง
ก่อนหน้านี้ที่เคยแพ้มาเนี่ยแพ้ใครมา ที่ยังคาใจมีไหม หรือว่าแล้วแต่โปรโมเตอร์ได้หมดเรา
ก็ไม่มี <laughs> ก็ใครก็ได้ครับ
ใครก็ได้แล้วแต่โปรโมเตอร์จัดนะ
แต่ว่า ครับผม
ขอให้มีรายการ
ครับ
น้องพี่ถามเรื่อง การเล่นนิดนึงครับ มันแพงไหมสำหรับ5-1เนี่ย แล้วก็ได้อาชีพถึง80,000ด้วยก็ถือว่าหาได้ยากเลย
หายากครับผม
หายากเลย
ขึ้นมาต่อแพงหน้าเชียร์ขนาดนี้ครับน้อยมากครับที่จะมีครับผม
ก็80,000นี้ตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเวทีแล้วครับ
อ๋อยังไม่เคย
80,000 อ๋อตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเวที
อาชีพก่อนชกวาสนาดีไปเลยนะครับผม
วาสนาดี
เล่นได้เล่นได้เล่นไม่เล่นไม่รู้ก็
เคยได้อาชีพเยอะเยอะขนาดนี้ไหม
อันนี้ถ้ารวมเบ็ดเสร็จอันนี้ก็เยอะกว่าเมื่อ ไฟที่แล้ว
ครั้งก่อน
ครั้งก่อนก็ได้ฉีด100,000ที่ต่อยซุปเปอร์บอลศิษย์ยอดธง
อ๋อน่าจะเยอะกว่านี้อันนี้
อ๋อ
อันนี้ 100,000
ก็แปะ อันนี้80,000กับ30,000นะหรือทอง 30,000 แสนหนึ่งหมื่นนะครับ
ก็ ประมาณแสนกว่าบาทครับ
แสนกว่า โอ้โหนี่ก็เป็นเซตนี่2ไฟต์นี่ก็ร่วม300,000แล้วเนี่ยนะ
วันนี้ก็
ครับผม
โอ้โหถือว่าเยี่ยมเลย
พี่ซ้อมอยู่ไหนในกรุงเทพ
ก็ ต่อยที่นี่ก็4 ไฟต์แล้วไฟต์แรกได้100,000ไฟต์สอง80,000ไฟต์สาม50,000ไฟต์นี้
โอ้โหได้ทุกไฟเลยอ่ะ
เงินยังไม่หมดเลยนะ
สี่
วาสนาดีมากเลย
น้องนะ
ต่อยที่นี่ 4ไฟต์นี่คือได้ฉีดรวมไปเสร็จนี่ประมาณสัก500,000
ครับผม
ประมาณ
กว่า
ประมาณ
เกือบ
รวมค่าตัวก็เกือบ400,000ครับ 400,000
อ๋อเกือบ 400,000ถือว่าเยอะ
ก็เอาเงินไปทำทุนการศึกษาแล้วนะดูแลครอบครัวแล้วน้องนะ
มีครอบครัวยังครับเนี่ย
ก็ตัวเล็กกำลัง
อ๋อ
มีลูก
เราอายุเท่าไหร่ตอนนี้
ก็
ครับ
19
หัวอนาคตอีกไกลเลย
19มีลูกแล้วสนีแรงหน้าดูนะครับผม
กำลัง
ธรรมชาติหน้าตาดี
ประเภทตรงข้ามนะครับผม
วันนี้ทำสำเร็จอยากขอบคุณใครบ้างครับน้องชาย
ขอบคุณหัวหน้าคณะอันสุขุมวิทขอบคุณสจโต้งสจจอยแล้วก็เสี่ยโอ๊ตอติชาติครับแล้วก็เทรนเนอร์ ฟ้าสีทองแล้วก็ อาจารย์อั๋นครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตาม
โอเคครับน้องยินดีด้วยครับสำหรับชัยชนะวันนี้ครับและ
โชคดีครับสู้ๆต่อไปนะครับผม
สุดท้ายนี้ฝากพี่น้องแฟนมวยทางบ้านช่วยติดตามไฟหน้าหน่อยครับเพราะว่าฟอร์มสดเหลือเกิน